สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ
<chuckles>
กับพี่ยุ้ยแล้วก็พี่ปูเป้นะคะ ในคิด Positive ค่ะ พื้นที่ดีๆ พื้นที่บวกๆ พื้นที่ของการส่งต่อกำลังใจให้ทุกคนไปต่ออย่างมีพลังค่ะ ในสัปดาห์ที่แล้วค่ะพี่ยุ้ยเราได้คุยกันไปถึงเรื่องของการพูดหน้ากล้องไปแล้วอุ้ยมีหลายๆคนบอกว่าขอบคุณมากปรบมือ
ค่ะ อืม อื
เพราะว่าเอาไปใช้ได้ผลจริงก็ยินดีด้วยนะคะ
ม
วันนี้ยังอยู่ที่เรื่องของการพูดค่ะแต่เป็นการพูดบนเวทีแล้ว
ค่ะ
วันนี้เราจะเป็น stage fighter นะคะ คือการพูดบนเวทีอ๋อหลายๆคนจะมีปัญหาไม่เหมือนกันพี่ยุ้ยบางคนกลัวกล้อง
อย่างนั้นเลย อืม ใช่ค่ะ
แต่บางคนไปยืนพูดเห็นคนกลัวคน
คนเรานี่ก็แปลกนะกลัวทุกสิ่งทุกอย่างคือแต่ว่ามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์จริงๆนะคะในความกลัวนี่นะคะมันเป็นไปได้อะพูดอยู่กับกล้องอะกลัวกล้องเฮ้ยมีอะไรอยู่ในรูนี้หรือเปล่าอะไรแบบนี้จะออกมาอะไรเงี้ยอะเวลาพูดอยู่บนเวที
<laughs> ใช่ ค่ะ
My God คนเป็นสิบเป็นร้อยแล้วก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครอะไรยังไงบ้างเขาจะคิดกับเรายังไงเขาชอบเราหรือเปล่าหรือว่าเขาไม่ชอบเราบางคนยิ้มให้บางคนก็มองเลยแบบเออ
ค่ะ นี่แหละ ใช่
เนี่ยค่ะทุกความรู้สึกนะคะที่อยู่บนเวทีเราเห็นหมดดังนั้นเนี่ยมันเป็นธรรมดามากๆเลยค่ะที่เราจะมีความรู้สึกมีสิ่งรบกวนต่างๆที่ทำให้เราอาจจะไม่ได้พูดอย่างที่เราตั้งใจไว้ก่อนขึ้นเวที
ค่ะค่ะ ใช่ ใช่ค่ะซึ่งวันนี้ค่ะ
อา
ไม่ว่าคุณจะมีความกังวลอะไรใดๆ เรารู้นะคะว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ เพราะว่าเราก็เคยเป็นคนหนึ่งที่มีความกังวลเหล่านั้นมาก่อน
อืม อืม
แต่เราก็ก้าวข้าม ไม่ใช่ไม่เคยมีนะคะ มี แต่ว่าจัดการก้าวข้ามแล้วก็เอาชนะสิ่งเหล่านั้น แล้ววันนี้ก็เลยอยากจะมาถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆน้องๆได้ฟังกันนะคะว่า เฮ้ย การพูดบนเวทีมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิด แล้วถ้าหากว่าเราเตรียมตัวมาดีเนี่ยนะคะ
อืม
โอ้โห รับรองเลยว่าการพูดทุกครั้งปังตลอดน้องยุ้ย
เนี่ยสิ่งที่พี่ปูเป้พูดนะ
ค่ะ
มันมาตั้งแต่ประโยคที่ว่าถ้าเราเตรียมตัวมาดี
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนะคะความสำคัญของการพูดบนเวทีหรือที่ไหนก็ตามในความคิดของยุ้ยนะมันไม่ได้อยู่บนเวทีนะคะแต่มันอยู่ที่เราอะซ้อมมาแค่ไหน
ใช่
เราเตรียมอะไรมาบ้างแล้ว
บางคนมาถึงก็หยิบไมค์แล้วก็ขึ้นพูดเลย เราจะรู้สึกแบบอุ้ยคนนี้เจ๋งมันสุดยอดอ่ะ
เออ ใช่ไหม
จริงๆแล้วเราไม่ได้เห็นบางส่วน คือเราไม่ได้เห็นภาพก่อนหน้านั้น
อืม
เราไม่ได้เห็นภาพการเตรียมตัวนะคะ อันนี้ขอแชร์ในส่วนของพี่เป้แล้วกันนะคะ
ค่ะ คืออาจจะไม่ได้นอนมา3คืนอะ <chuckles> จริงปะล่ะ
<laughs> ก็ไม่ขนาดนั้นต้องพักผ่อน
เออ ใช่
ต้องบอกต้องพักผ่อนนะคะเพราะว่าไม่ไหวพักก่อน
แม่บอกให้พักก่อน
เพราะว่าถ้าไม่นอนเลยไม่ได้ ไม่ไหวขึ้นเวทีแล้วเป็นลม <laughs>
อ๋อใช่ๆเดี๋ยว ตาดำตาดำ
การพักผ่อนก็เป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมตัวนะคะน้องยุ้ยใช่ใช่นะ
อา อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ก็เริ่มจากส่วนของพี่นะพี่เวลาถ้าหากว่ามีคนมาเชิญไปพูดที่ไหนเนี่ยนะคะ
อืม
ก็ต้องดูก่อนฐานะอะไร ในฐานะ
อืม
guest speaker ในฐานะโค้ชนะคะ หรือว่าในฐานะครู
อืม
หรือว่าในฐานะอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าคนที่เขาจะมาสัมภาษณ์เรา เราต้องดูบทบาทตัวเราเองไงนะคะพอเราได้จุดประสงค์แล้ว
อืม อืมอืม
เรารู้เรื่องประเด็นแล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญอย่างที่สองที่จะต้องถามเขาคือว่า
อืม
เราไปพูดในสถานที่แบบไหนสถาน
อ๋อทางการหรือเปล่าหรือว่าแบบเป็นกันเองโอเค
ใช่ ใช่ เพราะว่าถ้าหากวันนี้ได้รับเชิญไปพูดในพื้นที่ที่มันร้อนระอุเลยนะคะแล้วก็มันอาจจะทำให้เกิดการง่วงเหงาหาวนอนได้
อื้อฮือ
เพราะฉะนั้นถ้าหากเราเตรียมเนื้อหาที่ง่วงเข้าไปอีกเป็นการแบบว่ามันยังทำให้ง่วงกัน
อืมๆเออ เออจริงนะเนี่ย
double เข้าไปอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องถามนะคะ
อื ม
นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะ สิ่งที่ต้องถามอันดับ 3 ก็คือ แล้วคนที่ฟังเราเนี่ยเป็นใครเพราะว่าภาษาที่ใช้ก็สำคัญ
อา
ถ้าหากเราคุยกับวัยรุ่นเรามาใช้ภาษาศัพท์ยากมากน้องก็บอกโอ้ป้าคะไปก่อนเลยไปข้างหน้าก่อนเลยไม่เข้าใจ
ค่ะ เออไม่เข้าใจไม่เข้าใจ เออไม่รู้เรื่องเออ
I don't understand อย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าหากว่าเราไปคุยกับผู้ใหญ่
อา
เราก็ใช้ภาษาวัยรุ่นเอ๊ะว่าไงอย่างเงี้ยคนก็จะแบบว่า
<laughs> อาเรียนเชิญประตูหน้าครับ <laughs> เออใช่ๆอืม
คุณคะคุณดูไม่มีการ คุณดูไม่มีกาลเทศะนึกออกไหมคะ แต่ความสนุกอยู่ตรงไหนอยู่ตรงที่มีทั้งสองกลุ่มอยู่ในงานเดียวกันอ้าวแล้วสิฉันจะเอายังไงฉันจะเอาใจใครดีล่ะฉันจะเลือกพูดคุยกับใครดีล่ะโหอันนี้มันมีเทคนิคเลยนะ
เอาแล้ว เออๆๆๆค่ะๆอื
ซึ่งเวลาถ้าหากเจอสถานการณ์แบบนี้เนี่ยพี่ก็แบบเอาไงดีพี่ก็จะใช้เรียกชื่อเลยอ้าวสำหรับกลุ่มเด็กๆนะคะเดี๋ยวพี่ขอคุยกับเด็กๆก่อนแล้วพี่ก็จะใช้ภาษาแบบนี้กับเขา
ม อ๋อ เออเลือกปฏิบัติ
เลือกปฏิบัติมาถึงฝั่งคุณพ่อคุณแม่บ้างนะคะอันนี้เราก็จะใช้ภาษาผู้ใหญ่คุยกันแล้วเขาก็จะรู้สึกว่ามีการเรียกชื่อเขา
อ๋อ โอเค อา อาเขาคุยกับเรา
เขาคุยกับเราอย่างนี้แต่ถ้าเราศาสตร์ไปเขาจะรู้สึกว่าอ๋อไม่ได้พูดกับฉันอันนี้ก็ไม่ได้พูดกับฉันตกลงแล้วฉันพูดกับใครคะฉันพูดกับตัวเองเห็นไหมเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะอันนี้ก็คืออันที่ 3แล้วนะคะก็เรื่องของการพูดฟังนะคะอันดับ4ก็คือ
อาอืม เออใช่ๆๆนี่เป็นนะ ใช่ อื ม อืม
ต้องดูว่าเรามีเวลาพูดเท่าไหร่
อื
หลายๆคนค่ะโอ้โหเตรียมเนื้อหาเตรียม
ม
Presentation ไป32หน้าปรากฏเขาให้พูด3นาทีคิดดูสินึกออกป่ะมันก็เป็นการที่แบบข้อมูลเยอะเกินไปจริงๆแล้วเรื่องหนึ่งเรื่องเนี่ยเราสามารถจะยืดก็ได้
อ๋อ อืม ค่ะ
หดก็ได้จะพูดให้มันเข้าใจใน1นาที2นาทีก็ทำได้หรือจะพูดให้มันอยู่ในหาประมาณสัก1ชั่วโมงก็ทำได้น้องยุ้ย
อืม อืม
เห็นไหม
อยู่ที่การเรามีข้อมูลแค่ไหน
ใช่ค่ะ
เรารู้ว่าเราจะไปพูด อะไรรู้ว่าเราจะไปพูดให้ใครฟังและรู้ว่าเราจะไปพูดได้ระยะเวลาเท่าไรอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันเพราะว่าบางทีเนี่ยเรารู้สึกว่าอุ๊ยเราเตรียมข้อมูลไปเยอะจริงๆเลยนะคะแต่ว่าเวลาน้อย
ค่ะ อา ค่ะ อืม
เราก็ต้องตัดใจเราก็ต้องย่อยต้องย่อต่างๆให้มันเหมาะสมไม่ใช่ว่าดันทุรังจะไปพูดเวลาเกินก็ทำให้เขาเสียงานอีกอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ อาแต่จริงๆแล้วการเตรียมตัวการไปพูดบนเวทีเนี่ยนะคะมันมีเนื้อหาเยอะกว่านี้แต่ว่าเอาหลักๆมาแค่4ข้อก่อนแล้วกันเพราะว่าถ้าหากว่าอยากจะเรียนรู้มากกว่านี้นะคะเรามีเนื้อหาสอนกันเต็มๆในคลาสเรียนออนไลน์ที่ชื่อว่าพูดเป็นพูดปังตังมาพี่เป้จะแบบเล่าถึงประสบการณ์เลยนะคะว่าต้องเตรียมขั้นตอนอย่างไรเตรียมเนื้อหาอย่างไรเตรียมตัวเองอย่างไรอีกเยอะเลยทีเดียวแต่ว่าวันนี้เอามาเป็นน้ำจิ้มให้ทุกๆคนได้เรียนก่อนมาที่พี่ยุ้ยบ้างดีกว่าพี่ยุ้ยก็พูดบ่อยพูดเยอะ
ใช่ไหมคะ อืม อืม โอเค อืม อืม ค่ะ อา มันดูไม่ค่อยดีนะคะพูดเยอะเนี่ยเอาเป็นว่า
<laughs> เห็นไหมนี่ใช้ภาษาไม่ดีนะ
ใช่ๆๆเราใช้คำว่า
เออแซว
เราใช้คำว่าจำเป็นต้องพูดในสถานที่และเวลาอะไรอย่างงี้ดีกว่า
มีใช่ใช่ค่ะเขาเรียกว่ามีหน้าที่การงานในการใช้ภาษาในการพูดเนี่ยนะคะแต่บางทีเราก็สรุปเป็นคำว่าพูดเยอะ
อาใช่ ค่ะ พี่ยุ้ยไม่ได้พูดเยอะค่ะพี่ยุ้ยพูดมากค่ะ
<laughs>
<laughs> ไปกันใหญ่เลยนะคะเอาเป็นว่าเราอาชีพเราต้องนำเสนอด้วยการสื่อสารเนาะด้วยการพูดแล้วกันนะคะอย่างการพูดบนเวทีของยุ้ยเนี่ยค่ะอย่างแรกที่ยุ้ยจะทำเนี่ยนะคะก็คือว่าการทำการบ้านก่อนเลย
อาๆๆใช่ ใช่ค่ะ อืม อืม
ว่างานที่เราไปเนี่ยนะคะเป็นงานลักษณะใดแล้วหาความรู้เพิ่มเติมยุ้ยมีความรู้สึกว่าการที่เราไปพูดในงานนั้นๆนะคะมันเหมือนกับว่าเราก็เป็นสมาชิกคนหนึ่งของงานนั้นเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของงานอืม
เป็นส่วนหนึ่งของงานเหมือนกันนะคะ คือเทคนิคเนี่ยก็คือการที่เราพูดเราหยิบยกข้อดีเราหยิบยกจุดเด่นของงานนั้นๆหรือว่าของเจ้าของงานนั้นๆออกมาให้ได้ให้รู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้จริงนี่เฮ้ยคนนี้เขารู้นี่ว่าอ๋อสถาบันของเราเป็นแบบนี้นะหรือว่าหน่วยงานของเราเป็นอย่างนี้ทำหน้าที่อะไรภารกิจของเราเป็นยังไงคือเราอะต้องสวมวิญญาณเป็นพนักงานด้วยเลยนะคะ
ค่ะ อื ม อา อืม อ๋อ อันนี้ขออนุญาตเรียนถามน้องยุ้ยกำลังพูดถึงว่าการที่น้องยุ้ยไปพูดในฐานะพิธีกรใช่ไหมคะอา
อืม ใช่เป็นพิธีกรตามสถาบันต่างๆใช่ไหมคะเป็นพิธีกรอยู่บนเวทีอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะคือการทำการบ้านรู้จักหน่วยงานของเขารู้จักองค์กรของเขา
โอเค ค่ะ อืม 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 อืมอุ๊ยอย่างงี้ถ้าเราเป็นคนฟังเราก็รู้สึกประทับใจเลยนะ
อา อืมใช่บางทีเขาอาจจะถามเลยว่าอุ๊ยนี่ไม่ทราบนี่เป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานนี้ด้วยหรือเปล่าคะอะไรแบบเนี้ยคือถ้าเกิดว่าเรารู้จริง
เนาะ <chuckles> เออ ค่ะ
ถ้าเราศึกษาข้อมูลน่ะค่ะมันก็จะทำให้การพูดของเราอะมันมีน้ำหนักและน่าเชื่อถือ
อืม
ยุ้ยเข้าใจนะคะว่าพิธีกรบางคนก็ไม่ได้เป็นหนึ่งในพนักงานของงานนั้นๆหรอกหรือว่าของหน่วยงานนั้นๆแต่การที่เขาเข้าใจการที่เขารู้ข้อมูลเนี่ยค่ะมันทำให้ตัวของเขาเองเนี่ยก็มี
อา ค่ะ อืม อืม
value อะ
อืม
มีความรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของคนในองค์กร
โอ้จริง จริงอันนี้นึกภาพตามเลยนะอืม
อย่างนี้นะคะ อันนี้คือข้อแรก
ค่ะ
นะคะ ข้อ2คือแน่นอนค่ะเรื่องของการนำเสนอก็ต้องมีความน่าสนใจ
อืม
หยิบยกสิ่งที่มันเป็นจุดเด่นออกมาเนี่ยนะคะทำให้มัน คนน่าติดตามอะ
ยังไงคะคุณ
บางอย่างเนี่ยยุ้ยบอกว่า งานบางงานมันจะมีไฮไลท์มันจะมีไฮไลท์ของงานอาจจะเป็นการเปิดตัวอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม ค่ะ
พิธีกรนะคะมีหน้าที่ในการทำให้คนเนี่ยสนใจหรือว่าอยากจะดูต่อืไป
อ มอืม
แต่พิธีกรไม่ได้ทำหน้าที่ในการขายจุดเด่นจุดนั้นเพราะว่าไอ้จุดเด่นของงานเนี่ยมันจะขายตัวมันเอง
อืม
เราเป็นแค่สื่อกลางในการนำเสนอมาทุกคน อันนี้มันน่าสนใจมากๆเลยนะอยากรู้ใช่ไหมมันคืออะไรติดตามกัน
อืม
แล้วเดี๋ยว จุดขายของงานนะคะเขาจะขายตัวเองพิธีกรมีหน้าที่แค่นั้นบางคนนะคะ
อืม เหมือนดึงความสนใจใช่ไหมคะค่ะ
ดึงความสนใจก่อนใช่คือยุ้ยกำลังจะบอกว่าพิธีกรบางคนน่ะพูดหมดทุกอย่างที่รู้
อืม
พูดหมดทุกอย่างคือเผยไตทุกอย่างของงานงานนั้น
อืมอืม
มันทำให้แบบอ้าวบอกหมดแล้วมันจะน่าตื่นเต้นตรงไหนวะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะแต่ในพิธีกรมันต้องมีชั้นเชิง
อื ม
มันทำให้คนแบบเอ้ยอยากจะรู้ในงาน
อืม อ๋อมิน่าเรามักจะได้ยินคนที่เป็นพิธีกรบนเวทีหรือว่างานต่างๆเขาจะพูดว่าอ๋อนั่นน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันค่ะแล้วก็เอ๊ะทำไมไม่บอกเราสักที
แบบ จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่ประโยคนี้นะคะแต่มันอาจจะเกิดมาจาก
อา อา
ถ้อยคำต่างๆหรือว่าประโยคบางประโยคที่ทำให้คนเขากระตุกต่อมเอะเขา
อืม สนใจ อื
ใช่ค่ะ
มโอ้โฮอันนี้เป็นประโยคที่ไฮไลต์ของพี่ยุ้ยเลยนะคะทุกๆท่านกระตุกต่อมเอ๊ะ
อืม อืมใช่
อันนี้ก็ถือเป็นเทคนิคซึ่งอันนี้ถ้าอยากได้เทคนิคแบบนี้พี่ยุ้ยมีสอนด้วยใช่ไหม
ใช่ อ๋อแน่นอนค่ะคลาสออนไลน์พูดเป็นพูดปังตังมานะคะอยู่ในนั้นนะคะแล้วเดี๋ยวพอเราเรียนออนไลน์แล้วเนี่ยนะคะ20ท่านแรกใช่ไหมคะ
ใน อา <laughs> ค่ะ อืม
เราก็จะไปเจอกันตัวเป็นๆเลยนะคะยุ้ยก็จะถ่ายทอดเทคนิคให้ฟังคือยุ้ยรู้ว่าหลายๆคนอาจจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารคือบางคนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยการสื่อสารของเราอ่ะมันเป็นเรื่องธรรมดาคือแค่พูดคนก็น่าจะเข้าใจแต่เชื่อไหมคะว่าสมัยเนี้ยค่ะเรื่องของเหตุผลเรื่องของปัจจัยภายนอกภายในเนี่ยมันมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น
อื ม ค่ะ ค่ะ อืม จริง
ดังนั้นเราต้องมีการพัฒนาทักษะในการสื่อสารให้ทันชั้นเชิงทันความซับซ้อนเหล่านั้นเราย่อยออกมาให้มันง่ายพอที่คนจะเข้าใจในเวลาอันรวดเร็วในยุค 4.0 แบบนี้
ใช่ค่ะเพราะจะบอกว่าการพูดเนี่ยเป็นอะไรที่ลึกซึ้งนะคะหลายๆครั้งเรารู้สึกว่าพูดก็คือการที่เสียงเข้าหูไป
อืม อืม อืม
แต่จริงๆแล้วสัมผัสใช้ตรงนี้สัมผัสค่ะ
ค่ะเหมือนแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจอะค่ะ
อา โอ้โฮจริงๆนะคะไม่ว่าเราจะได้ยินคำพูดอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่เราได้มาก็คือการตีความนั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะการทักษะในการสื่อสารเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆสื่อสารดีมีชัยไปกว่าครึ่งใครที่เป็นคนที่รู้จักในการสื่อสารนะคะเลือกใช้ประโยคได้เหมาะสมเลือก
อืม อืม
present ตัวเองได้อย่างงดงามเชื่อว่าจากนี้ไปทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะนี่ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของการแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมบุคลิกนะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวไปต่อกันในคลาสแล้วกัน
อา อุ๊ยจริงๆก็ยังมีเรื่องของการวางไม้วางมือด้วยนะเอ๊ะพูดเสร็จเอามือเอาไว้ตรงไหนอะไรยังไงใช่ไหมหรือยืนยังไงเดินยังไงบนเวทีให้มันดูโอเคสง่างามยืนแล้วเขาไม่รู้สึกว่าโอ๊ยเรากำลังประหม่าอยู่นะแต่ยืนแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเวทีนี้ฉันครอง
เออเป็นภาษากายภาษากายใช่ใช่ อืม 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 อืมเวทีนี้เป็นของเรา
มันก็มีเทคนิคอยากรู้ก็ไปเรียนด้วยกันนะคะในคลาสเรียนออนไลน์พูดเป็นพูดปังตังมากับพี่ยุ้ยปิยฉัตรและพี่ปูเป้ภัคนันท์ค่ะตอนนี้ลงทะเบียนแล้วใช่ไหมคะพี่ยุ้ย
ค่ะ ค่ะ ลงทะเบียนกันแล้วนะคะเริ่มลงทะเบียนกันได้เลยนะคะไม่ยากเลยค่ะเข้ามาในเพจของเรานะคะหรือว่าเราก็จะมีเบอร์ติดต่อเรื่องของ
ค่ะ
ช่องทาง Facebook ก็มี
ค่ะ
LINE ID ก็มี
ค่ะ
ใน YouTube ของพี่ปูเป้ก็มีคือหลายช่องทาง
อืม ใช่ค่ะ
นะคะไม่ยากไม่ยากหาตัวเราไม่ยาก
แล้วก็ 20 ใช่20ท่านแรกนะคะที่ได้ลงทะเบียนเข้ามานะคะก็จะได้เข้าไปร่วมเรียนกับเรา2คนนะคะในคลาสแบบเจอกัน1วันนะคะตั้งแต่10โมงเช้าถึง5โมงเย็นซึ่งครึ่งเช้าก็จะเป็นการทวนทฤษฎีใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
ที่เราได้เรียนไปทางออนไลน์แล้วก็ในช่วงบ่ายค่ะทุกๆคนนะคะจะได้ออกมา present ตัวเองได้มีการกำหนด character ได้มีการดูในเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็มา present กันเราจะได้ช่วยกันปรับปรุงสวิงนะคะแล้วก็เชื่อว่าใครก็ตามที่เดินผ่านจากคลาสของเราไปคุณจะกลายเป็นนักสื่อสารที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะเอาละค่ะก็ ติดตามกันนะคะ พี่ยุ้ยแล้วก็พี่ปูเป้ก็จะมาให้ความรู้แบบนี้เรื่อยๆแบบฟรีๆแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะได้เทคนิคเต็มๆนะเอาไปฝึกกันแบบต่อเนื่องนะคะแล้วก็จะได้ผล อย่างเห็นได้ชัดเนี่ยมันก็ต้องฝึกกันด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ติดตามในคลาสออนไลน์ของเรา
ได้ค่ะหรือแม้แต่ใครก็ตามนะคะที่อาจจะไม่ได้ลงเรียนกับเรานะคะก็สามารถที่จะส่งคลิปเข้ามาได้นะโอ๊ยพี่หนูกำลังจะไป
นะคะ
present งานหนูจะไปสอบสัมภาษณ์หนูจะทำคลิปวิดีโอแนะนำตัวเองไม่แน่ใจว่ามันโอเคไหมส่งเข้ามาได้นะคะพี่เป้กับพี่ยุ้ยจะได้ช่วยดูให้ค่ะเป็นกำลังใจกับทุกๆคนนะคะ
ค่ะ ใช่
แล้วพบกันในคลาสเรียนแล้วก็หรือว่าวิดีโอคลิปครั้งต่อไปบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ